สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้สิมารีวิว สินค้าที่สั่งมาเนาะจ้ะ สั่งมาจาก TikTok เลยจ้ะ มาลุ้นกันจ้ะว่าเฮาสิได้เงินบ่เพราะว่าสินค้าเพิ่นบอกว่า เพิ่นสิใส่ซองให้เนาะจ้ะใส่ซองให้ จากแบงค์ละ50แบงค์ละ100แบงค์ละ500แบงค์ละพันก็ว่าไปเนาะเฮาสิโชคดีบ่ มักเสี่ยงโชคไหมจ้ะก็เลยสั่งมา มาเปิดเบิ่งจ้ะ สิลุ้นบ่สิได้บ่ เสียรางวัลคือเพิ่นบ่ เห็นมันใส่ หลายคักคัก มีกล่องน้อยอยู่ข้างในอีกจ้ะ มาลุ้นกันมาลุ้นกัน มีกล่องน้อยสองกล่องอยู่ข้างใน เอามาลุ้นกันจ้ะ ว่าเฮาสิได้ซองบ่ในกล่อง ขอให้ได้นี่เด้อ ขอให้ได้ เกิน100แน่ ขอให้ได้แบงค์พัน ได้จักแบงค์บ่ เห็นแล้วซองแดง แอนแอนซองแดงอีกแล้ว ให้โชคดีนะเด้อ อันนี้ เป็นชาเขียวจ้ะ ชาเขียว โอ้ย คือบางแท้น้อ ว่าแล้วว่า พี่น้องทายเบิ่งดูได้แบงค์สีใด เห็นย ได้ส่ำนี้ล่ะจ้า สิ้นชะตา ได้ สิว่าราคาต่ำสุดเพิ่นว่าสิใส่แบงค์50แบงค์ละ100แบงค์500แบงค์ละพันเนาะ เราก็เลยได้แบงค์ราคาต่ำสุด จ้ะ ส่ำนี้ล่ะค่ะ สิ้นชะตา มาเบิ่งกล่องนี้ สิบ่เกินกันดอก เอา โอ้ แบงค์นี้เนาะ บ่เกินกันดอก อันนี้เป็นโกโก้เลยจ้ะนี่ มาลุ้นกันจ้าซองนี่ ได้เท่ากันจ้ะ บัดนี้จะไปเสี่ยอีก บัดนี้ว่าสิใส่ซองแบงค์ละพัน แบงค์ละ500บ่มีดอกจ้า เขาตั๋วเฮา ไม่มีจริง คือได้ต่ำสุด เวลาขายเวลาไลฟ์สดก็ทำท่าใส่เข้าไปใส่เข้าไป แบงค์พัน แบงค์ละพันสี่ห้าใบ แบงค์ละ500สี่ห้าใบทำท่าใส่ เอาออกคือเก่าจ้ะ เซาเชื่อแล้วบัดนี้ บ่ซื้ออีกจ้าเซาแล้ว นี่แหละจ้า โชคชะตา ใส่แบงค์ละ100แบงค์ละพัน แบงค์50เฮาก็ได้ต่ำสุดคือแบงค์50ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเซาแล้วก็CF ของที่ว่าใส่เงินหลายๆบ่มีดอก ฉันบ่เห็นผู้ใดรีวิวออกมาว่าได้แบงค์พันสี่ห้าใบจักเที่ย เป็นกลยุทธ์ของเขาเนาะเขาไล่ขายว่าเขาใช้เท่านั้นเท่านี้ เฮาเกิดความอยากได้ เกิดความอยากเสี่ยงก็เลยลองเบิ่งมันก็บ่แพงเท่าใดเนาะจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามารับชมเป็นคลิปสั้นๆมารีวิวสินค้าลองเบิ่ง นี่ เสี่ยง เสี่ยงโชค ก็ได้มา50 บาท ก็ไคก็บ่ได้อยู่ดอกจ้า ขอบคุณหลายๆ สวัสดีจ้า